เตียงชั้นบน ห้องนี้เงียบผิดปกติ เงียบจนเกือบจะได้ยินเสียงหัวใจ หอพักเก่า ไฟทางเดินกระพริบ ห้องผมมีแค่เตียงสองชั้น ทั้งที่ผมอยู่คนเดียว เจ้าของหอพูดแค่ประโยคเดียวก่อนเดินจากไป นอนชั้นล่างนะ ชั้นบนอย่าไปยุ่ง คืนแรก ผมนอนนิ่ง ไม่กล้าพลิกตัว เพราะทุกครั้งที่เตียงขยับ จะมีเสียง เอียด จากด้านบน เหมือนมีใครขยับตาม คืนที่สอง เสียงไม่ใช่แค่ไม้ลั่น มันคือเสียง เล็บขูดเบาๆ ลากยาวไปตามขอบเตียง ผมหยุดหายใจ นับจังหวะในหัว 1 2 3แล้วเสียงก็หยุด พร้อมกับแรงกด เหมือนมีอะไร ค่อยๆทิ้งน้ำหนัก ลงมาบนเตียงชั้นบน คืนที่สามผมได้ยินเสียงหายใจ ไม่ใช่ของผม มันอยู่ใกล้ ใกล้จนผมรู้สึกได้ ถึงลมอุ่นๆ ที่ไหลผ่านศีรษะ ผมไม่กล้าเงยหน้า แต่เงาสะท้อนจากกระจก บอกผมว่า มีใครบางคน นั่งงอเข่า อยู่เหนือหัวผม ปลายเท้าแกว่งช้าๆ เอียดอาซ้ำไปมา เหมือนกำลังรอ เช้า ผมถามเจ้าของหอ ว่าห้องนี้เคยเกิดอะไรขึ้น เขามองหน้าผมนานกว่าปกติ ก่อนพูดเสียงต่ำ คนก่อน เขานอนชั้นบน แล้วตอนเช้า ไม่มีใครปลุกเขาตื่นได้อีกเลย คืนนั้น ผมเก็บของย้ายออก โดยไม่หันกลับไปมอง แต่ก่อนปิดประตู ผมได้ยินเสียงกระซิบเบาๆ จากด้านบน วันนี้ เธอจะนอนตรงไหนล่ะ และเสียงเอียดก็ดังขึ้นอีกครั้ง เหมือนมีใครกำลังขยับตัว ลงมา